เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนนะคะเรายังคงพามาชมชอบชิมกับอาหารพื้นบ้านแต่ขึ้นโต๊ะขึ้นเหลาน่าสนใจทีเดียวสำหรับร้านอาหารเสือนอนกินที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะคะเมนูฟังชื่อแต่ละวันก็ธรรมดาแต่ว่าเขาเลือกสรรวัตถุดิบมาอย่างดีจริงๆแล้วก็วิธีการผัดมันอยู่ที่มือคนทำจริงๆนะคะเมนูวันนี้นะคะสุดพิเศษจริงๆก็บอกว่าวัตถุดิบนี่ต้องแบบมาสดๆเลยนะคะแบบเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเหมือนแบบ ของเกาหลีอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็คือปลาหมึกนั่นเองมาจากนี่ประจวบคีรีขันธ์มากันไกลเลยนะคะมาสดๆไม่พอยังมีน้ำจิ้มถั่วตัดถั่วก็ไม่ได้มาจากถั่วธรรมดามาจากตราดปูนนะโอ้ยทำไมต้องมาไกลขนาดนี้แล้วมันจะอร่อยหอมหวนเหมือนดังที่คุยไว้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาชิมกันค่ะ
สำหรับเมนูสูตรเด็ดของร้านเสือนอนกิน ที่รายการครัวอาเซียนของเราจะแนะนำกันในวันนี้ก็คือ ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะ ซึ่งมีทีเด็ดอยู่ที่วัตถุดิบสำคัญสองอย่าง อย่างแรกก็คือปลาหมึกสดเนื้อเด้ง ที่ทางร้านสั่งตรงจากเรือประมงเจ้าประจำในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สดจริงชนิดที่รับตรงขึ้นจากเรือแบบยังไม่ผ่านน้ำจืดและน้ำจิ้มถั่วตัดสูตรพิเศษจากจังหวัดตราดที่น้อยร้านจะนำมาทำให้ได้กินกันค่ะ สำหรับวิธีทำขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก เริ่มจากนำปลาหมึกสดทั้งตัวมาย่างทั้งเปลือกบนเตาถ่านร้อนๆ สาเหตุที่ไม่ลอกเปลือกปลาหมึกออกนั้น ทางร้านบอกว่าเพื่อให้ปลาหมึกคงสีสันที่สวยงามเอาไว้นั่นเองค่ะ ค่อยๆย่างอย่าให้ไฟแรงเกินไป ให้ความร้อนเข้าถึงเนื้อปลาหมึกจนสุกทั่วถึงกัน ย่างจนเนื้อปลาหมึกหอมสุกกำลังดี เสร็จแล้วค่อยหั่นออกเป็นแว่น ชิ้นพอดีคำ จัดใส่จานให้สวยงาม จากนั้นมาลงมือทำน้ำจิ้มถั่วตัดสูตรเด็ดกัน ก่อนอื่นคือการเลือกถั่วตัดต้องเลือกเอาอย่างดีและเพิ่งผลิตใหม่ๆ เพราะน้ำจิ้มสูตรเด็ดนี้จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่คุณภาพของถั่วตัดด้วยเช่นกันค่ะ นำถั่วตัดมาตำพอแหลกแล้วพักไว้ จากนั้นมาผสมสูตรน้ำจิ้มกัน เริ่มจากน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้าน ตามด้วยถั่วตัดที่ตำแล้วใส่ลงไป ตบท้ายด้วยน้ำจิ้มไก่ คนให้เข้ากันเล็กน้อย เพียงเท่านี้ก็ได้เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดสูตรเด็ด รสชาติจัดจ้าน เปรี้ยว เค็มหวาน เข้ากันกำลังอร่อยค่ะ เห็นไหมคะว่าวิธีการทำนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่เคล็ดลับที่ทำให้เมนูปลาหมึกย่างน้ำจิ้มถั่วตัดจานนี้ เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้านั้น ต้องยกให้กับความสดแบบเน้นๆ ของวัตถุดิบแบบล้วนๆเลยล่ะค่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านเสือนอนกินกันแล้ว วันพรุ่งนี้เรามาลองเมนูจานผักกันบ้าง จะมีเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงไหน อย่างไรต้องมาติดตามกันต่อกับรายการครัวอาเซียนวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลกำลังกังวลเรื่องทำอาหารไม่เป็นนะคะ พี่อยากแนะนำค่ะ สิ่งสำคัญก็คือวัตถุดิบค่ะ
เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยต้องสดสะอาดไม่มีกลิ่น เนื้อสีชมพูใสนะคะ ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ และเนื้อหมูผ่านการตรวจสารเร่งเนื้อแดงด้วยค่ะ
ก็เพราะว่า ซี พี เขามีระบบการเลี้ยงแบบปิดค่ะ มีการผลิตที่ครบวงจร แพ็คมาเป็นอย่างดีจึงสะอาด เนื้อหมูเนื้อไก่สดสะอาดจาก ซี พี
ขอเชิญผู้ที่รักในสุขภาพมาร่วมย้อนวัยให้สดใสไกลโรคท่ามกลางธรรมชาติ ณ เบียวิลล่ารีสอร์ทเขาใหญ่ แหล่งโอโซนชั้นยอดของไทย กับกิจกรรมสร้างสรรค์จากหลากหลายวิทยากรชื่อดังที่จะมาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดในกิจกรรม สุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ เก้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ จำนวนจำกัดสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ และ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สี่ ห้า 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 หนึ่ง